เฮ้ยเนี่ยเคยเรียนมาเนี่ยอัลลอฮ์เขาสั่งไว้แบบเนี้ย จะฉลองเมาลิดนบีเนี่ยเขาให้บวชกันวันจันทร์นะ ใช่ป่ะนบีฉลองเมาลิดตัวเองแบบนั้นใช่ป่ะ บวชวันจันทร์ ฮะนบีฉลองเมาลิดตัวเองแบบนั้นป่ะ ฮะนบีบอกว่าฉันบวชวันจันทร์เพราะเป็นวันที่ฉัน เกิด ฉันบวชวันจันทร์เพราะฉันเกิดฉันบวชวันพฤหัสเพราะเป็นวันที่คุณงามความดีกำลังจะถูก นำไปเสนอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันก็เลยอยากที่จะให้ตาชั่งของฉันเนี่ยหนัก เพราะอัลลอฮ์บอกว่าคนที่ถือศีลอดอินนามาอาอัสซอมุลีวะอานะอัจซีบิ บวช เป็นหนึ่งอามัลอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์ไม่เคยลิมิต ไม่เคยมีใครรู้ว่าบวชแล้วจะได้อะไร คิดไม่ถึงคำว่าไม่ได้ไม่ใช่คำว่าไม่รู้ว่าจะได้อะไรเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้นะได้แบบคิดไม่ถึงจินตนาการไม่ถึง มีอยู่สามอย่างบวชอดทนแล้วก็ให้อภัย สามอย่างนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนแบบคนที่ทำได้น่ะ จินตนาการไม่ถึงอินนามายุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจรอฮุมบิฆอยริฮิซาบฟะมันฟะมันยะฟูวะยัส วะมันยะฟู วะมันวะมันยะฟูวะยัสฟะฮูฟะอัจรุฮูอะลัลลอฮ์